เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาไปชมเลือกซื้อนะครับ Toyota vios ปี สองพันหก ครับ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวท็อปไมล์ดิจิตอลด้วย สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน เล่มเอกสารมีครบครับ เบาะหนัง รถขับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย เป็นโฉมไฟหยักแล้วครับ ไม่ได้แชนแล้ว สีสันอาจจะมีแลกเกอร์ด้านบ้างครับ เดิมๆบางๆ ก็ตามอายุนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ พิกัดดูรถอยู่นครนายกนะครับ สนใจไงก็ติดต่อเขาไปได้ ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห้องเครื่องก็มีทำสีเครื่องมีเก็บทำความสะอาดกันบ้าง มีเก็บห้องเครื่องกันบ้าง แต่บอดี้เดิมๆเลยครับ รูน็อตยังกลม รอยพับต่างๆ อยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในสวยสะอาดครับ เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหนังดำ ใหม่ดิจิตอลนะครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ